ไปดูก่อน เสร็จยังลูก
อันนี้น้องยังไม่เห็นใช่ไหมแม่
ยังยังยัง
อ้าวเหรอ โอเค โอเค ไม่มีพิรุธแล้ว ขอบคุณครับ มันเห็นอยู่บ่แม่นามันบ่มืดบ่บ่ถ่ายรูป
เปิดแฟลชให้หนังว่ามันแย่งตา
Happy Birthday น้องมานะ
เขาน้ำตัวได้เจ้าเขา
อันนี้คืออีกวันหนึ่งแล้วนะ
หัวแล้ว
แต่ว่า พรุ่งนี้พรุ่งนี้อย่างเป็นทางการ
อ่ะถ่ายเดียวให้ก่อนไอ้แค่ถ่ายเดียวให้ก่อน ทีละอันนะ ให้คนอื่นถือได้ไหมกล้อง
มีดอกไม้สวยๆวันนี้
แม่เฮ็ดเลยลูก
ไม่ได้บอกไม่ได้เป็น
ของแม่แม่แม่เฮ็ดหกพวงทั้งหมด อันคุณของแม่อันนี้ของแม่เนียด
นี่ดอกไม้สดนะครับนี่
ดอกไม้สดลูก
เลย
ของหนูกับดอกไม้สดแม่นั่งเฮ็ด
อ๋อครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณดอกไม้สดนะครับ ช่อดอกไม้กำลังใจนะครับผม Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
เอามันจบสิ
ให้สุขีสุขีวันเกิด สุขประเสริฐความหวังตั้งใจ
เออ
สุขเกษมเปรมฤทัย ให้สดใสทุกคืนทุกวัน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
อันนี้คืออวยพรแล้วครับ
แล้วความรักให้แปรเป็น ทำสิ่งใดจงให้ราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอด
พร้อมกัน Happy birthday Happy birthday to you
<laughs>
สามัคคีค่ะ
Happy birthday จงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปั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 งค่ะ
พร้อมกันค่ะ
Happy birthday to you สุดท้ายก็สามัคคี
ไปสั้นไปสั้นมาแล้วดอก
มานะนะคะขอให้แม่แม่ๆทุกท่านนะครับที่มาวันนี้
<laughs>
เข้ามาเข้ามาเข้ามาค่ะเข้ามาฟังลูกๆอวยพรด้วยหน่อยนะ
แล้วก็ทาง ทางคลิปด้วยนะคะขอให้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปทุกช่องเลยก็แล้วกันให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดสมปรารถนา น้องมานาบริมีหยังมอบให้นอกจากจะฝึกฝนตัวเองต่อไปแล้วกัน จะเป็นคนดีหรือว่าบอบอเหตุให้ผู้ใดเดือดร้อนก็แล้วกันครับขอให้ ฮักแพงบักหลาแบบนี้ไปตลอดรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงผู้ใดเบิ่งคลิป มื้อนี้เนาะขอให้คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทั้งไลฟ์สดน้ำเด้อขอบคุณแม่แม่ๆที่สำคัญขอบคุณแม่แม่ๆฮักน้องมานะทุกคนเลยครับแม่แม่ๆทุกท่านเลยครับ
แม่น <laughs>
Happy birthday
Day to you อ้าว Day to you ยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้ยผมมีเสียงแล้ว
ทางนี้อีก Happy birthday
โอ้ยสามัคคี
อ่ะอวยอวยอวยแม่อวยค่ะแม่
และที่สำคัญนะครับวันนี้น้องมานะต้องขอขอบคุณแม่ดาวด้วยนะครับ แล้วก็ชุดใหม่จากคุณแม่ดาวนะ
เนี่ย
โอ้ยมากมายขอบคุณมากๆเลยครับขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
พร้อมกัน อะไรนะขอให้อะไรนะขอให้แม่อะไรนะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่า
อ่าพร้อมกัน
พูดพร้อมกันเลยครับว่า
พร้อมกันค่ะ Happy
Happy birthday to you ปรบมือครับ
แล้วก็อยากจะให้แม่ๆทุกคนพูดให้กับแม่ๆว่า พร้อมกันนะครับสามรอบ เยี่ยมจริงๆเยี่ยม
<laughs>
เยี่ยมจริงๆ
จริงๆเยี่ยมจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดหมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
พอเจ๊กรเจ๊กรจะไปเก็บห้าแล้วเดี๋ยวประท่าน เอาเป่าลูกเป่าเป่า
ไอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคือมาท่านในลองน้ำมูวัดตัว
คิดว่า
Happy birthday to you
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านคร
ครั
บั
บ
เอาพูดพูดอยากถ่ายรูปกับบักหลากับมาเด้อวันนี้เด้อ
เป็นแมวครับผม
หันหน้าไปหาไฟ
ไปแล้วเด้อเกิดหัวไข่ภาพ
นะ
แม่แม่ฮักชลบุรี
อันไหน
หันหน้าไปหาไฟ
แอดมินเยอะแอดมินแอดมินถ่ายรูปแอดมินใส่ใจแอดมินเร็ว
แอด
<laughs>
หันหน้าไปพูน
ใครจะ
ทางไฟให้มันหันมาเธอไปอยู่ทางโน้นสิเธอไปอยู่ตรงแม่กรน่ะ
ๆลบอันนั้นเด้อลบลบอันทีมเวทีเพิ่นเด้อ
ทีเวทีเด้อทีเวที อ่ะให้พี่เพื่อนยางเลยพี่ยางเลย
ซอยแม่ๆนะครับ
ลบให้พันยางในเด้อ
ดีใจนำน้องเนาะแบบหลายแม่ๆแบบอบอุ่นแรงครับ
หลบทางให้เขาเดินหน่อยทางเขาเดินหน่อยเนี่ยสามคนเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อบอุ่นมากครับครอบครัวน้องมานะ
เนี่ยหลบทางให้เขาเดินนั่น
เอาพวกมาไล่ก่อนพวกมาไล่ก่อน
ผู้เดา
พรุ่งนี้วันเกิดอา
เดี๋ยวอยากรู้เนี่ยวันเกิดมานะหรือวันเกิดยายกรเนี่ยอยากรู้ตรงนี้แหละแม่
กล้องผู้ใดนี่ พี่ถือกล้องผู้ใด
ผู้ใดครับ
นี่ อ๋อเหรอ
ของน้อง
อ๋อของน้อง
ซื้อของผู้ใดซื้อของผู้ใด สวัสดีแม่ครับ
ครับนี่นะครับบรรยากาศนะครับแม่แม่นี่กำลังถ่ายรูป Happy Birthday ไปแล้ว วันนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับ เป็นทางการพรุ่งนี้
ไม่ได้สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ใกล้แถวนี้ มาแล้วกันน้ำไปได้ทาง yes บางพลีแม่ไปอาบน้ำมา ฟังให้เพี้ยนสุดอ่ะ
ไลฟ์สดครับวันนี้ไลฟ์สด
เดินนาน นั่นอะไร ปีหน้าก็คือปีหน้า
มาใครจะถ่ายรูปมา มาเลยครับ
โอ้ยทางไหนลบคนไปกับไทยรู้ว่างามเลย อ่ะหนึ่งสองสาม แม่ แม่หลบทางหน่อย
อ๋อเมื่อนี้แม่แม่ซ้อมบ่ครับ แม่สิถ่ายกับน้องแมันบ่ครับ อ๋อ โอเคครับ โอเค
ไปไปลบคนเอาก็ได้ลบได้อยู่
แม่นบ่
ไปไปลบคนเอาลบได้อยู่ ลบได้อยู่
มื้อนี้ซ้อมใหญ่ว่าซั่นแม่แม่ว่า นี่ครับแม่อยู่อันรถถ่ายรถคันสีฟ้าย่างตรงเข้าไปแล้วครับ
ควันอยู่ควันเปลี่ยนสุดบ่
แม่นครับผมเป็นสุด คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ